สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงสัญญาณและก็ indicator ต่างๆนะว่าถ้า indicator ต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่บอกให้เรานะอาจจะต้องออกจากตลาดแล้วนะครับ แล้วก็จะพูดถึงตัวราคา Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะที่ร่วงลงมานะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็เรียกว่า ตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยย่อต่ำลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะสาเหตุนั้นเนี่ยก็น่าจะเกิดจากในเรื่องของ macro economic นะเรื่องของเอ่อในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีบริษัทในบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการประกาศ earning report นะหรือว่าผลประกอบการออกมาทุกครั้งที่มีการประกาศที่จะมีการรอผลการประกาศ การประกอบการออกมาเนี่ยก็จะมีความสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดนะก็เรียกว่าตลาดก็จะ reaction กับสิ่งนี้ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะทุกครั้งที่ตัว indicator เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยเทียบกับสกุลเงินต่างๆของโลกเนี่ยก็เรียกว่าสวนทางกับตัว Bitcoin เหมือนกันนะแล้วก็เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยนะเรื่องการที่จะลดเงินเฟ้อของเฟดด้วยนะสัญญาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าทำให้ตลาดคริปโตนะรวมทั้งตลาดหุ้นด้วยเนี่ยก็ย่อ ต่ำลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะจริงๆเมื่อคืนเนี่ยถ้าปิดตลาดเนี่ยทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ เนี่ยก็แดงทั้งหมดเลยนะแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าเราดู Pre-Market เนี่ยก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่ชี้เห็นว่าวันนี้เปิดตลาดนะของ ตลาดตัวหุ้นที่อเมริกาไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ เนี่ยก็อาจจะเขียวกลับมาเขียวก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูราคา Bitcoin เนี่ย จำได้ว่าเมื่อคืนก็อยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะตอนนี้ก็วิ่งกลับขึ้นมาที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะใน short term นั่นเนี่ยก็อาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตนะแต่ว่าก็มีสัญญาณหนึ่งนะที่อยากให้เห็นในภาพกว้างนะตัว Bitcoin เองเนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่เริ่มต้นมากนะถ้าเรา เอ่อเอากราฟตัวจำนวนผู้ใช้ตัวคริปโตนะจำนวน wallet ต่างๆนะที่ active อยู่กับตัว Bitcoin แล้วก็ใช้ตัวคริปโตต่างๆเนี่ยมาเทียบกับ Internet User นะก็จะสังเกตว่าเส้นปะเนี่ยคือ Crypto User นะก็อยู่ในจุดที่เริ่มต้นมากๆนะถ้าเราเทียบกับ Internet User นะ Internet User เนี่ยในความหมายก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตที่เป็นเว็บ สองจุดศูนย์ นะเป็นยุคอินเทอร์เน็ต ตัวปัจจุบันนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านมาเป็นเว็บ สามจุดศูนย์ นะไม่ว่าจะเป็น ตัว ซึ่งเว็บ สามจุดศูนย์ แน่นอนก็มีเทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นเป็นเป็นพื้นฐานให้อยู่นะเริ่มมาจากตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ต่างๆตัว Smart Contract ตัว D Application ต่างๆนะซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยให้เห็นภาพกว้างเนี่ยว่าเส้นทางการเดินทางของตัวเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะไปในเส้นทางไหนเนี่ยก็อาจจะดูได้นะจากตัวหุ้นตัว NASDAQ นะจะสังเกตว่าหุ้น NASDAQ เนี่ยในระหว่างทางจนกว่าจะมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีขึ้นมีลงนะเพราะหุ้น NASDAQ เองเนี่ยก็เป็นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะก็เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะที่เปลี่ยนชื่อเป็น Meta ไปแล้วนะตัวหุ้น Twitter เองนะ Amazon นะ Netflix นะต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ในยุค wave สองจุดศูนย์ นะซึ่งการเดินทางเนี่ยก็มีขึ้นมีลงนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็วิ่งกลับขึ้นไปได้นะผ่านเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจต่างๆหลายๆอย่างมานะทั้งภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะ dot com bubble นะหรือแม้แต่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ crash นะที่สหรัฐอเมริกานะแต่ว่าทุกครั้งก็กลับขึ้นมาได้นะ wave สามจุดศูนย์ เองเนี่ยอย่างตัว Bitcoin เนี่ยก็ ก็เหมือนกันนะก็คงจะผ่านเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกันนะส่วน Bit แล้วก็ Bitcoin เองนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูกราฟตรงนี้เนี่ย Bitcoin และและก็ตัวคริปโตนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่เริ่มต้นมากนะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าดูกราฟสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆได้หลายครั้ง มาแล้วก็ผ่านมาได้ตลอดนะมีขึ้นมีย่อมีลงนะตาม cycle ของมันนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตว่าตัว Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าได้รับการ adoption มากยิ่งขึ้นนะเริ่มตั้งแต่ เรียกว่ารายย่อยนะ retail นะมาถึงที่บริษัทเล็กบริษัทใหญ่บริษัทในตลาดหุ้นนะสถาบันการเงินนะแล้วก็ระดับประเทศนะเราเริ่มเห็นการ adoption ตัว Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเกิด recession เกิดขึ้นเนี่ยเงินก็จะไปที่ทองคำนะครั้งนี้ไม่แน่นะเกิดถ้าเกิดมันจะมีสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นจริงเนี่ยเงินอาจจะไหลมาที่ทองคำบางส่วนแล้วก็อาจจะไหลมาที่ Bitcoin ด้วยก็เป็นได้นะเพราะว่าถ้าเราจะสังเกตเห็นตอนนี้ทั้งระดับประเทศแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยก็เรียกว่ายอมรับ Bitcoin มากขึ้นนะ Fidelity นะที่เป็นบริษัทที่จัดการการลงทุนแล้วก็จำไม่ได้ว่าดูแลกองทุนการลงทุนไอตัวกองทุนการเกษียณเนี่ยให้อยู่หลายบริษัทเหมือนกันนะเป็นหลักร้อยบริษัทนะก็เพิ่งจะเพิ่มตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเป็นไปไปเป็นทางเลือกนะที่จะเพิ่มไปในพอร์ตของ ของกองทุนเพื่อการเกษียณนะที่ผมแชร์ไปเมื่อวานนะก็อันนี้ก็แชร์ให้เห็นนะว่าภาพกว้างนั้นมันเป็นยังไงนะผมคิดว่า pattern นะของตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ต่างจากหุ้นตัว NASDAQ เท่าไหร่นักนะแล้วก็เรียกว่าหุ้น NASDAQ เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีเก่านะเป็น wave สองจุดศูนย์ นะแล้วก็เรากำลังจะ transfer มา wave สามจุดศูนย์ นะที่ เราสามารถที่จะเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ตได้นะปัจจุบันในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราจะเป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ตอย่าง Amazon เอ่อ web server เนี่ยเราก็ต้องซื้อหุ้น Amazon ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของโลกนะไม่ว่าจะเป็น Ethereum Cardano นะ Solana นะเอ่อ Avalanche นะ Polkadot พวกเนี้ยเราสามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะด้วยการซื้อ coin นะซื้อ coin นะซื้อเหรียญพวกนั้นนะแล้วก็ หวังว่าอนาคตมันจะวิ่งขึ้นไปแล้วซึ่งผมคิดว่ามันจะวิ่งขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าทุกตัวนั้นมี use case ใช้งานจริงนะไม่ว่าจะเป็นตัว DeFi ตัว Metaverse ตัว D application ต่างๆที่ทำเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น GameFi Decentralized Social Media นะครับหลายๆตัวที่เป็นในเรื่องของ Decentralized นั้นเนี่ยก็มาสร้างบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เป็น Decentralized เหล่านี้นะดังนั้นเนี่ยยุคนี้เนี่ยคือยุคที่เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ตได้จริงๆแล้วนะเราไม่ต้องผ่านตัวแทนเราไม่ต้องผ่านหุ้นนะเราซื้อ coin นะครับที่ represent ตัว network นั้นๆได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum นะตัว Cardano ตัว Solana นะตัว Polkadot พวกนี้นะ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของผมนะที่อยากให้มองภาพกว้างนะแล้วก็ให้มองว่าเรายังอยู่ในจุดที่เริ่มต้นมากๆนะ ที่จะ ที่การเติบโตของ โลกของคริปโตแล้วก็เว็บ สามจุดศูนย์ นั้นเนี่ยยังจะสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยผมมี indicator สองสามตัวนะที่จะมาโชว์ให้เห็นนะในช่วงที่ราคาย่อต่ำลงมานี้เนี่ยมันมี indicator ไหนบ้างนะที่ที่ผมยังที่ผมดูแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่าเรายังอยู่ในจุดที่เรียกว่าขาขึ้นอยู่นะครับยกตัวอย่างนะอย่างตัว hash rate นะ hash rate เนี่ยเป็น ค่าที่บอกถึง การขุดนะของ miner การขุด Bitcoin นะของ miner นะซึ่งจะสังเกตว่า hash rate นั้นแทบจะปัจจุบันนี้แทบจะอยู่ในจุด all time high เลยทีเดียวนะเรียกว่าถึงแม้ราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงแต่ว่า miner ไม่ได้หยุดขุดตัว Bitcoin เลยนะถ้าเกิดทุกถ้าเกิดเราเห็นตัวนี้ย่อต่ำลงมาเหมือนครั้งนี้เนี่ยโอเคอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะที่ชี้เห็นว่ามันอาจจะเกิดการย่อต่ำมากๆจริงๆนะแต่ถึงแม้มันจะเกิดแบบนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ recover กลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะดูถ้าเราจะดูใน time frame สักสามปีเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีจุดที่ย่อต่ำๆอยู่น่าจะ สามสี่จุดนะจุดแรกๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นช่วงโควิดครั้งแรกนะเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบนะก็ hash rate ย่อต่ำลงมานะแล้วก็ตอนนั้นราคา Bitcoin แล้วก็ราคาตัว altcoin เนี่ยก็ย่อต่ำลงมาหมดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่แค่ตัวคริปโตนะตลาดหุ้นก็ย่อต่ำลงมานะแล้วก็ช่วงเดือน June ปี สองพันยี่สิบนะอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะตอนนั้นไม่แน่ใจว่า อีลอนหยุด ไม่รับตัว Bitcoin เป็น payment หรือเปล่านะแล้วก็มีช่วงที่จีนแบน Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะแล้วก็แต่ว่าทุกครั้งที่ย่อต่ำลงมานั้นเนี่ยก็เรียกว่า สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้ตลอดนะแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ย่อต่ำนะอยู่ในจุดที่ all time high นะราคาของ Bitcoin เนี่ย เรียกว่าเป็น coin ที่เป็น proof of work ตัวหนึ่งนะที่ราคาเนี่ยจะวิ่งตามค่า hash rate นะดังนั้นเนี่ยถ้าค่า hash rate อยู่ในจุด all time high ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ยราคาของ Bitcoin จะวิ่งกลับขึ้นมาเป็นทำ all time high เหมือนค่า hash rate นะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีก indicator หนึ่งนะที่ชี้เห็นว่าตัว miner นั้นเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะที่จะขุด Bitcoin ที่จะผลิต Bitcoin ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งอีก indicator ตัวหนึ่งที่อยากจะโชว์ให้เห็นก็คือคนที่ถือ Bitcoin มากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยหรือว่าสายโฮเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยเรียกว่า กราฟเนี่ยพุ่งขึ้นนะพุ่งขึ้นนะบางคนอาจจะมองว่าอาจจะถามว่ากราฟตัวสายโฮเพิ่มขึ้นทำไมราคา Bitcoin ย่อจริงๆถ้ามองในภาพกว้างมันก็ไม่ย่ออะไรมากมายนะถ้าเราดูในภาพกว้างเนี่ย แล้วอยู่จุดที่จุดนี้นะอยู่ที่เลเวลจุดนี้นะมันขึ้นมาตั้งเยอะนะในรอบเรียกว่า ห้า ปี หก ปีนะอาจจะไม่อาจจะไม่กลับไปถึงตั้ง สิบ ปีก็ได้นะบางคนบอกว่าแค่ หนึ่ง ปีนี้ก็นานแล้ว แต่ผมคิดว่าการลงทุนใน Bitcoin หรือตลาดคริปโตเนี่ยห้าปี สี่ ปีน่าจะเป็นจุดที่ safe ที่สุดนะแล้วก็ถ้าเราดูในภาพกว้างมันก็ไม่ได้ย่อต่ำอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าจะมองว่ามันย่อต่ำเพราะอะไรนะถึงแม้ว่าจะมีสายโฮแล้วก็ถือ Bitcoin อยู่เนี่ยผมคิดว่านะก็น่าจะเป็น ก็คงจะมีคนที่ panic อยู่นะแล้วก็เทขายนะหรืออาจจะมองได้ว่าเป็นการปั่นตลาดก็ได้นะของวาฬนะเพื่อที่จะเก็บ Bitcoin ในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราจะดูตัว net flow นะ net flow นะคือจำนวน Bitcoin ที่ไหลออกจาก exchange นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า เดี๋ยวขอ time frame ที่สั้นๆลงมาหน่อยนะจะเห็นว่าแท่งสีแดงเนี่ยคือจำนวน Bitcoin ที่ไหลออกจาก exchange นะส่วนแท่งสีเขียวเนี่ยคือจำนวน Bitcoin ที่ไหลเข้าไปใน exchange นะทุกครั้งที่เราเห็นแท่งสีแดงนั่นหมายความว่ามีคนซื้อนะแล้วก็ถอน Bitcoin นะส่ง Bitcoin โอน Bitcoin ออกมาเก็บนะจะสังเกตว่า จำนวนแท่งสีแดงนั้นเนี่ยก็เยอะกว่าแท่งสีเขียวนะถ้าเราดูตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะแล้วก็จะสังเกตว่า แท่งนี้นะก็เป็นแท่งที่ยาวมากนะมีการซื้อ Bitcoin ประมาณ ประมาณ ยี่สิบหก ล้านประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่า Bitcoin นะถูกไหลออกจาก Exchange นะแล้วก็ซื้อที่ราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะ ก็อันนี้เป็นอีก indicator หนึ่งนะแล้วก็อีก indicator ตัวหนึ่งนะที่อยากจะชี้ให้เห็นนะก็คือตัว exchange reserve นะก็คือจำนวน Bitcoin ที่อยู่ในแต่ละ exchange เนี่ยจะสังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรนะมันหมายความว่าจำนวน Bitcoin ที่เก็บไว้ใน exchange นั้นเนี่ย ลดต่ำลงเรื่อยๆนะมีคนซื้อแล้วก็ถอนออกนะดังนั้นเนี่ยจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน exchange นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือตัว Bitcoin แล้วถ้าเรามาดูตัว Smart Contract ล่ะตัว Altcoin ล่ะเราก็มาสามารถที่จะ เบื้องต้นมาดูได้นะในค่า ที วี แอล นะ Total Value Lock นะที่ถูกล็อกในแต่ละบล็อกเชนต่างๆนะก็สังเกตว่าเทรนเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่มีการย่อต่ำลงแบบเรียกว่าแบบมีนัยสำคัญเลยนะเคยเกิดขึ้นนะเคยเกิดขึ้นแต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะ recover กลับขึ้นมาได้ตลอดนะแล้วก็อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าการ adoption นะตัว ตัวบล็อกเชนนะตัว layer วันต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum ตัว Terra Avalanche นะ Binance Smart Chain นะ Solana Fantom นะ Polygon นะ ตัว Polkadot นะตัว Cardano นะ ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยตัว total value lock เนี่ยถ้าเรามาดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ เรียกว่าอยู่ที่ตัว Ethereum เนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ รองลงมาเป็น Terra นะ Terra ก็ยังเยอะอย่างต่อเนื่องนะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเริ่มจะทิ้งห่างอันดับ สองเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับตัว Terra นะ ตัวมูลค่า total value lock นะอยู่อันดับสองที่ยี่สิบสี่พันล้านเหรียญนะส่วนตัว Avalanche อยู่ที่ประมาณสิบสี่พันล้านเหรียญนะ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาโชว์วันนี้ในภาพใหญ่ภาพกว้างนะถ้าใครเป็นสายโฮเนี่ยผมไม่ ผมคิดว่าก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยนะจาก indicator ต่างๆที่ผมแชร์มาให้เห็นนะแต่ว่าใครที่เป็นสายเทรดนะดู time frame สั้นๆนะเป็นรายชั่วโมงรายวันเนี่ยเดี๋ยว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราผมจะผมกับพี่สนแล้วก็กับอาจารย์บิ๊กนะจะมีมาวิเคราะห์กราฟกันนะตัว Bitcoin แล้วก็มีตัว Altcoin ด้วยนะสามทุ่มวันนี้นะก็ใครสนใจนะสายเทรดนะก็พลาดไม่ได้นะก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะ ชอบเนื้อหาชอบคอนเทนต์ชอบข้อมูลที่ผมแชร์ให้ก็สามารถ กดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ